ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฟังปากันเบิดกันสุขู่สุขคนว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวก้าวสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยในสําหรับวันนี้ก็มาพบกับบ่าวก้าวตอนเ้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่าวก้าวก็สิพาพี่พาน้องไปทางเฮือนาบัวมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยพอดีทาง FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวก้าวพี่น้องเนาะเพิ่นว่าอ่าหลายท่านพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าเอ่อบ่าวก้าวเอ้ยเพิ่นว่า ถ่ายเอ่อเฮือนสะบัวให้เบิ่งได้เด้อพุ่นน้อพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็พี่น้องเทาก็สิได้ถ่ายให้ตามอ่พี่น้องอ่บอกพี่น้องเนาะอกพี่น้องอยตอนนี้ก็ได้อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าลายายห้างเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพาพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งไปนกันเลยพี่น้องไปนํากันเลยเาตอนนี้าเพิ่นก็อ่าพัก่อนเอ่อเพิ่นก็กินข้าวพี่น้องอตอนนี้ก็ได้เนาะ อโอ้พันติดลูกติ่งได้อันติดอบัวได้พี่น้องได้จะเคลือนซาบัวกับพี่น้องเคิ่นซาบัวกับติดบัวอีกพี่น้องเอ้นะตัวเห็ดใส่ลายอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้โอ้คุณมาติดได้พี่น้องเอ้อาสบายดีต้นข้าวสบายดีพอต้นข้าวก็ได้เนาะโอ้เจ้าบ่มาเห็ดเนี่นะ พี่น้อยเนาะทางนั่งต้มข้าวกะทางข้าวไปหาเพิ่นแต่เราโดนแล้วพี่น้อยเอ่อแสจะของเพือนไปทางใดเพิ่อนนะขอเพือนต้มข้าวกินข้าวโย่โอ้ยพี่น้อยเนาะนี่ยแหละทางเพือนซาบัูกับพี่น้อยสี่สี่คนบุรีผิดหน้อยเนาะอย่างสวยงามเลยพี่น้อยเขาบอกกระเบื้องพระกระติศแล้วเรียบร้อยเนาะ ไม่ให้จักมืออลไรนี่นะพ่อตนเข้าสามสี่มือจะมาสามสี่มือแล้วบ่โอ้พี่น้องเฉพาะมารับงานติดตะบวนในบ้านนี่นะพี่น้องเลยติดบัวแต่งสาวโดยแต่งสาวฟ้องโดยโอ้โหขักแล้ววะสิเนาะแตงสาวก้าวจักมือนี่นะก็แล้วเนี่พ่อเราจะมีโจ้อะไรโจ้อะไรเนาะโดย

อ่ะเราเบิ่งเพิ <c <C clear, ่นเวลาพี่แต่งพี่น้องทากับข้าจะได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอ่าได้ชมกันอีกพี่น้องเนาะว่าเป็นจังได้พี่น้องผู้สร้างเพิ่นกันแล้วมาแต่ปั่นเข้าพี่น้องกันสบายดีเด้อสร้างกินแล้วแล้วบ้าโดยกินข้าวกับยังแต่เช้านี่นะอ้อมขี้เล็อ้อมขี้เล็กว่าเป็นตาเมื่อยแท้สร้างเลยครับพี่น้องเนาะเอ้ยอ้อมขี้เล็กพี่น้องไง แข็งแข่งบอกริีต้องกินเล็กก็ได้กินแบบธรรมชาติเนาะธรรมชาติธรรมชาติอืมบุมฟี่มีอ่ากินชิ้นกินไข่กับคุมมือในการะวังได้พอทนเข่าเอ้ยชิ้นเรื่องชิ้นเรื่องไข่คุมือนี่บ่ต้องกินได้อ่าขนาดน้องนัดเที่ยวนี่ยอ่าก็ยังเป็นเป็นแบบเป็นตุ่มขึ้นมาเป็ดตุ่มจะใสขึ้นมาเลยนะในมือก็น้องทิพย์กลับไปกินเพอรยูเซโนเมืองไดแล้วมีชิ้นงัวแล้วก็ไปกินบ้านเนี่ยอ้าวเป็นโรคระบาด แม่เชื้อโรคระบาดติดมาจากง้วให้รัมัดระวังอันนี้ก็ได้ไดน้องคนข่าวเป็นได้คือว่าเหลืองแท้นี่นะฮะกินเฉพาะข่าวหรือว่ากินแต่ขนมมาแจ๊กนี่นะกินเฉพาะมาเนี่ยนะบ่าวไปซีโนโมาเนี่นาายไปซซื้อ,อมาผากักเด้อซื้อขนมมาผักอ่าพี่น้อยตอนนี้กำลังเตรียมไปสิไปซีโนโพี่น้อยท้าว่าก็ได้สร้างเมื่ก็้ะ รังกินน้ำกินไนพี่น้อยลังสิลงมือต่อละบาทนี่สร้างสามคนเลยเนาะนี่นะเออตออ่ะพี่น้อยทำว่างานชีวิตรถไทยให้พี่น้องระเบิกกันทำหอบทำเครื่นงสาวบัวก่อนบันเนี่ยพี่น้อยโอ้ค oh, ักคัก,กพี่น้อยติดบัวก็ได้เกิดสาวบัวติดบัวพี่น้อยอ่ะสบายดีจา้า โดยจากมาเห็ดใน้ำพิ้นบ้านมันนี่นะโอ้พี่น้อยโดยโดยมาหลับงานต่ออีกเนาะอาพี่น้อยขักขัขัวัมือใส่เมื่อครัวผมหลับพี่น้อยอ้าวพี่น้อยขัดขัดขักคัๆพี่น้อย เดี๋ยวคนสิตบแต่งสีอันนี้ก็แล้วพี่น้อยประการสีชาไปตามร่องอันนี้พี่น้องเยเนาะกสีเขียวสีแดงแล้วแต่ขั้วสีใสสียางพี่น้องเยก็สีงามไปต่ออีกพี่น้อยเนาะโอ้คักคักคักพิณอ้อยนะถ่ายของหอมไปพี่น้องยระเบียงก่อนพี่น้องยอู้หักคักหักงามพี่น้อยเนาะอ่าเป็นเพื่อนนี่ก็ทั้งสีมือทั้งสรางแก้วพี่น้องเยสีมือทั้งสรางแก้วถือว่าอ่า

ลายขลักลายขลักลายอ่าเป็นประตูนะครับเป็นอลนันโรสพี่น้องเอ้ยโอ้เป็นตู้เป็นยางพารากามา,าใส่เนี่นี่เอ้าขอขึ้นเฮือนเพค่อยก่อนบาทนี่พี่น้องเอ้ยจะของเฮือนจักเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่หละโอ้ตู้เพิ่นพี่น้องเนาะอือเป็นอ่าตารางนี่ครับใส่เลขย่างดีเลยพี่น้องมาตรฐานเพราะว่าเฮือน บ่มีผู้ชายพี่น้องรเราเป็นเฮ็ดรยางมาตรฐานคักพี่น้องเอ้เป็นข้างในสีขาวพี่น้องเอ้เงินสะบัวกับซานห้อง,องพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นห้องโถงประจงโอ้กว้างกว้างคักคัก,กพี่น้องเอ้ ทางสีนกพี่นอสป่นก็นอยู่ทางในพี่น้องเนาะพี่นอสนะเ่ียงนอนเป็นยางคักเลยพี่น,อนอ้องแต่ว่ามืดอ,อยู่ข้างในกันพี่น,อน้องออกมาข้างนอกก่อนถ้าว่าถ้าว่าก้าวเลื่อนกล้องแห้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น,อนอ้องเอ้๊บเอ๊เอ โอ้เพ uh, no, oh. ิ่นขุดหลุมนี่เพิ่นว่าสิเฮ็ดเฮือนครัวยังบ่ได้เฮ็ดเนาะนี่ก็ดาพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเฮ็ดอยู่ทางสะบัวพอเสิเฮ็ดเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยอเป็นสีนี่ก็เป็นสีคายสีแดงหรือว่าสีส้มนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็สีนี่ก็งามพี่น้องเอ้ยเสาเฮือนพกเพิ่นสิกออกมา3เสาพี่น้องเอ้ย อันนี้เพื่อนกำลังเริ่มติดพี่น้องเนาะนี่ก็ได้ทางสร้างเพื่อนสีมือทัอ้งพ่อน้องต้นเข่าพี่น้องเยหรือว่าพ่อน้องเข็มมาละอันนี้เริ่มติดมันนี่แล้วบ่านี่นะโอ้พี่น้องเยหากเริ่มติดซูนแหงหลเข้มาม่ได้ได้่นี่เพื่อนกำลังโปะ,ะปูนใส่พี่น้องเย ทำนักกันแล้วแล้วพี่น้องนเนาะเดี๋ยวเขาด้เทอันนี้ได้หนิเนาะเอ่าได้เทบริพอตะนข้าวนี่นะดได้เททับได้หนิเนานะโอ้พี่น้องจะมาเทคานทับคือ,ค,อคือแบบเดียวกับทับกับวงกบไปหแหละพี่น้องไอ้คักคักบาทนี่พี่น้องกับพอดีเขาอันนี้การแบบอ่าอ่าดีน้อยกับบริขึ้นทั้งนี้ยากเนาะง่ายพี่น้องไอ้โดย,โดย กันไก่กันมูกันอ่ากันมาเนี่ยแหละขึ้นมาพี่น้องเลยอ่าบาดนี้ก็ขอโตครับก็เด้อบาดนี้ไปสินโนก็เด้อต้นข้าวเด้อโดยสบายดีพีน่น้องเลยถือทางผู้บ่าวเพี่นกองนั่งมาถืเถิดอยู่พีนไไนนะ่น้องเยเนาะอ่าอะโอเคพ่อแม่พี่นอ้องเนาะกาสำหรับคลิปนี้ทางวากอนเซไดร์ลาลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ่อก,กันระวังคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่นอ้นองเนาะกา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางวาก้าวคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามันนี่กับทางวาก้าวจะไปเซโนแล้วก็ได้เอาเงินมาให้อ่าซาบัวพี่น้องเนาะเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีฝากมาทางวาก้าวพี่น้องเอ้ยการเติมเพื่อนอ่าทางว่าก้าวจะเป็นสะพานบุญให้เพื่อนพี่น้อยเนาะกับทางว่าก้าจงขอขอบุญและขอบคุณทั้งเอฟซีทุกๆท่านที่เข้ามาครับเบื้องหลังซมแต่โตและจนจบเราบวชขำโฆษณาบวชขำหมดโฆษณาทางว่าเก้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางว่าก้าว่าผิดพลาดประการใดทางวากว้าต้องกราบขอโทษและขออภัยนั่พี่น้องกันเบิด์ตการสุขู่สุคนเบิดกัรสุหมงสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนรำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปกระทกว่าก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี